นี่จะตัดทรงอะไรฮะ
ลองทรงสูง ลองทรงตามจ้า
ลองทรงต่ำ ข้างบนพอยัง ทรงแขก พอไปวัดไปวาได้
โอ้โหไปมากกว่าวัดได้ไหม
ไปห้างก็ได้ ลูกศิษย์ช่างใหญ่ให้ตรวจงานให้ ก็พอไปวัดไปวาได้นะ ว่างอย่างคุณนาย ท่านไง เธอก็เรียกเข้ามาสิไอ้ รออยู่มุมเนี้ยคือผู้หญิงเขารอตัดผู้หญิง ทางนู้นจะให้ไปตัดผู้ชาย ผู้ชายอย่างเดียว ไถอย่างเดียว
ทำไมลูกศิษย์อาจารย์หล่อ
อะไรคะ
ศิษย์อาจารย์หล่อจ้า
รอเขายังไม่มีแฟนนะเพิ่งเลิกกับเมียมา
ทรงผมแบบ
<laughs> เลย ทรงผมเหมือนอะไร เหมือนนก
ชนลงเลย
อย่าไปชมมากเลยเดี๋ยวเขามีเมียเพิ่มอีก เขาบอกว่าช่างมาร์ตินหล่อ
ขอบคุณครับ
คนหล่อชอบจะมีเมียเยอะ เจ้าชู้ <laughs> นั่นแหละ มันต้องเรียนมาถึงจะตัดได้ทรงอเมริกันรันบิน
สี่เหลี่ยมก่อนค่อยละเอียด
<laughs> นะ นั่นแหละนะทีนี้อาจารย์แพรวนะอาจารย์แพรวพราวสมุทรปราการนะกำลังแนะนำรุ่นน้องตัดทรงอเมริกันรันบินอยู่ ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า ขอบคุณขอบใจที่มาตัดผมฟรีให้ชาวบ้าน
เราไปลงแข่งแล้วใช่ไหม รอตั้งแต่10 โมงเช้ากว่าจะได้คิวเราตอนเย็นก็คือเมาแล้ว รอแข่งคิวก็คือเมาแล้ว
มีแจกแว่นนะแจกแว่นฟรีด้วย กลุ่มแจกแว่นฟรี ขอบคุณสสพรรคก้าวไกลนะ และ ทนายแจม นางสาวทิตินันนะ แล้วก็ทีมงานพรรคก้าวไกล ก็ขอบคุณ กรรมาธิการกฎหมายและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎร ที่ เชิญทีมงานช่างใหญ่มาตัดผมให้ฟรี ที่หมู่บ้าน โครงการเอื้ออาทรคลองถนน เพิ่มสิน 24/1 นะครับ เขตสายไหมกทมนะ โดย สมาคมไทยบาร์เบอร์ TBA นะ สถาบันตัดผมอาจารย์ใหญ่นะ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย